สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูวิธีการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะครับ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่ Google แล้วพิมพ์ว่าเป๋าตังนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กด ค้นหานะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นพวก iOS นะครับ ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Android ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมเป็น iOS นะครับ ก็กด เข้าไปเลย อันนี้ก็คือผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่ติดตั้งก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ อพอติดตั้งแล้วก็กดเปิดเข้าไปเลยนะครับ ครับผมเราก็กดตรงนี้นะครับ ถัดไป ตรงนี้ก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเลยนะครับ ครับอ่าแล้วก็ได้เขาจะส่ง โอ ที พี มาให้นะครับ เราก็กรอก โอ ที พี ลงไปนะครับ สมัครเสร็จเราก็เขาก็จะให้อ่าอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ แล้วก็อ่าน แล้วก็กดติ๊กยอมรับนะครับอ่า แล้วก็กดตกลงนะครับ อันนี้คือเขาจะให้ตั้งรหัสพินนะครับ เวลาเราล็อกอินเข้าครั้งต่อไปนะครับ เราก็ตั้งนะครับกดไปเลย อ่าแล้วก็เขาจะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าเราได้สมัครแอปเป๋าตัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วต่อไปคลิปหน้านะครับ จะมาสอนวิธีการสมัครสิทธิ์คนละครึ่งนะครับผม สวัสดีครับ